มองเห็นเร็กซ่าหรือเปล่าทุกคน ฮัลโหล มองเห็นไหมเอ่ย เอ๊ะแต่ว่าเร็กซ่านะมองไม่ค่อยเห็นทุกคนเลยอะพี่จิมยืดขอเก้าอี้หน่อยค่ะ อึบอึบ เย้ มองเห็นทุกคนแล้ว ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือ Tiara Rexa T-Rex ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้นี่เอง ว้าว น่ากลัวไหม ว้าวป๊าป๊าเนี่ยเป็น rigger นะคะ ที่ทำให้เร็กซ่าสามารถขยับได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เลย นี่ไง ดึงดึงดึงอะดึงดึง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเด้งก็เถอะ ตรงนั้นนะนะ ว้าว โอเค แล้วก็ นี่นี่นี่ถ้าพี่จิมยืดดึงหนูขึ้น พี่ <laughs> จิมยืดดึงหนูขึ้นหน่อย ขอบคุณค่ะ พี่จิมยืด ว้าว นั่นก็คือช่วง เผาเพื่อนนั่นเอง ว้าว ใครทำอะไรไว้นะ ใครทำอะไรไว้นะ <laughs> จะเผาไว้หมดเลยนะ เสร็จฉันแน่
แกไม่รอดแน่
ทามาเป็นคนที่ เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็น ใช่ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าทามะเป็นคนเรียบร้อย ใช่ค่ะ แล้วทามะก็เป็นคนเรียบร้อยจริง ๆ <laughs> ใช่ เรียบร้อย เสร็จฉันแน่ประธานนักเรียนริโอนา นี่ไงเห็นไหม นอกจากจะเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียน plg แล้วเนี่ย ริโอนายังเป็นของเร็กซ่าด้วย เสร็จฉันแน่ อุ๊ย อันสุดท้ายอ่ะ เขินอ่ะ เขินแล้วว่าแบบพอพูดแล้วจะร้องไห้ พี่ดิมยืดมีทิชชู่ไหมอ่ะ คือเล็กซ่า <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ร้องไห้แป๊บนึงนะ คือเล็กซ่าทุกคน เล็กซ่าอยากจะ <laughs> ร้องไห้จนได้ เล็กซ่าอยากจะ มอบความสุขให้กับคนดูทุกคนเลย แล้วก็ อยากจะให้ทุกคนน่ะ รู้ว่า ทุกคนน่ะไม่ได้อยู่ลำพังนะ แล้วทุกคนมีเล็กซ่านะ <laughs> แป๊บนึงนะ เล็กซ่าอยากจะให้ทุกคนน่ะ มีความสุขเวลาอยู่กับเล็กซ่านะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ เวลาที่ ได้มาดูเล็กซ่า แค่นี้เล็กซ่าก็ดีใจแล้ว เสร็จฉันแน่ อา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 